สวัสดีครับ วันนี้ Kook on Tour วันนี้เรามารีวิวอ่า สินค้าเรียกว่าไฟสนามชื่อว่า DEWALT DCL ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสนามสามารถเปิดผ่านแอปได้ด้วย มาดูครับ ตรงนี้มีอะไรว่าเป็นยังไงบ้าง มันก็เป็นเหมือนไฟโดมครับตัวนี้ ดูรูปร่างเลยครับประมาณนี้ เหมาะมือครับน้ำหนักก็ประมาณ ไม่ถึงโลครับผมว่านะประมาณนี้ คุณสมบัติมันบอกว่าไงบ้างครับเป็น LED ความสว่างมากกว่า ห้าพัน ลูเมนแม่ กันน้ำครับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ว้าวเป็น สิบแปด โวลต์ครับตัวนี้ อ่าเรามาดูครับตัวนี้ นี่ก็เป็นช่องใส่แบตเตอรี่ แล้วแต่คุณจะมีครับใส่กี่แอมป์ก็เปิดได้เท่านั้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี้เรามาทดสอบความสว่าง ว่ามีกี่ระดับ เปิดปั๊บโอ้โห สว่างมากตรงนี้ ปิด ความสว่างมีกี่ระดับหนึ่ง มีสามระดับครับตรงนี้สว่างมาก สว่างน้อยสว่าง นิดหน่อย อ่าตัวนี้แล้วก็ มันจะมีอ่า mounting เนาะสำหรับแขวนสนามมีที่เกาะแบบนี้ มาเรามาเกาะให้ดูเลยครับ นั่น สวยงามครับ เปิดใช้งานครับดูความสว่างของมัน ประมาณนี้ เดี๋ยวลองปิดไฟดูครับว่าจะสว่างขนาดไหน ปึ๊บ โอ้โหสว่างใช้ได้ครับเวลาเราทำงานก็ จับโน้นจับนี่เป็นไฟสนามครับไปปิกนิกอย่างนี้ได้สบายแน่นอนครับ ปิดปึ๊บเปิด สว่าง ตัวนี้นะครับ คราวนี้ ดูครับความสว่างของเขา เป็นแสง warm light warm light สวยงาม น้ำหนักใช้ได้พอมือ เราตัวนี้นะครับเราจะ โหลดแอปชื่อว่าแอป DEWALT Tool Connect นะครับทั้ง Android และ iOS ครับตัวนี้หน้าตาของ Tool ก็จะเป็นตัวนี้ครับเราก็ set up ตามที่เขาบอกมาครับ ใส่ข้อมูลต่างๆ เราโหลดเสร็จครับ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเป็น schedule อะไรสักอย่างเป็น total time เป็นอ่ารหัสอะไรของเขาของบลูทูธครับอ่าครับ เลยแล้วครับ เปิดลองเปิดดูครับ เปิดปิดนี่ผ่านแอป สมมติสมมติว่าเราอยู่เปิดครับ นี่ครับ สมมุติว่าเราอยู่ไกลๆเนาะ เราต้องการแสงสว่าง ปิดครับ เอ test ระยะไกลนะครับ เปิดครับ นี่เอ้ยปิดไฟเลยดิ นะครับ อยู่ระยะไกลครับ เปิดผ่านแอปนะครับ ปิดครับ ปิด โอ้ เปิด เปิดครับ เออนี่ครับแม่ครับ เป็นความสะดวกสบายของเราครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว DEWALT DCL ศูนย์เจ็ดสี่ ราคาในท้องตลาดก็ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ แล้วแต่ร้านครับ สำหรับใครชื่นชอบก็เป็นสาวก DEWALT ก็สามารถจัดหามาได้ครับสำหรับผม ก็ราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะ ลองชั่งใจดูเอาละครับว่าจะเลือกหรือไม่สำหรับ DEWALT DCL ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ